สวัสดีค่ะทุกคน ปุ่มเองนะคะจากช่อง Permpool Family ค่ะ วันนี้นะคะก็ถึงวันที่เรานัดกับทางร้าน Iron Man สาขาศรีนครินทร์ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะพาน้อง Terra ของเรานะคะ ไปติดตั้ง rack หลังคา Awning แล้วก็ห้องข้างรถค่ะ คือเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ เราอ่ะได้ไปเดินเล่นกันที่เมกะบางนานะคะ และเราก็ไปเจอร้านจำหน่ายอุปกรณ์ camping ของทาง Iron Man เขาอะค่ะ เราก็เลยเข้าไปสอบถามรายละเอียดแล้วก็ราคา ก็เลยได้ทราบราคาของเขานะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าราคาเขาเนี่ยจับต้องได้นะคะ เป็นราคาที่เอื้อมถึงเลยค่ะ และน้องพนักงานเขาก็ให้รายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะคะ เราก็เลยตัดสินใจซื้อแล้วก็ พร้อมนัดติดตั้ง แล้วก็ร้านเขานะคะก็จะอยู่ในห้างเมกะเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเดินมาจากทางโฮมโปรนะคะ ก็เลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวเองก็ถึงแล้วค่ะ วันนี้เรานัดเขาไว้ประมาณสักเก้าโมงครึ่งนะคะ ต้องรีบไปแล้วค่ะ เพราะตอนนี้สายมากแล้ว แต่ว่าวันนี้เราก็คงจะต้องให้ทางร้านเขานะคะ ช่วยสอนวิธีกาง Awning กับห้องข้างด้วย บอกตรงๆเลยค่ะว่ายังไม่เคยกางมาก่อนเลยค่ะ ป้าค่ะ
คือที่พี่ถ่ายไว้เนี่ยเพื่อที่จะเอาไปดูเองด้วย อ๋อ
หลังจากรูดซิปออกนะครับ มันจะมีตีนตุ๊กแกอยู่สามชั้นนะพี่ ขอให้พี่กดตีนตุ๊กแกออก โอเค หนึ่งสองสามโอเคครบสามแล้วนะพี่ อ่า พี่ก็ดึงม้วนมันออกมา อันนี้ในกรณีกลางคนเดียวนะครับไม่ยข้องอ่าพอผมดึงนี่ออกผมก็ต้องดึงอ่ะเสาออกมาไว้ก่อน เพื่อว่ามันจะได้ต่อกันเลยถ้าต่อตัว ก็จะไม่กลับเข้าไปฟาดรถหรอกเพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีสปริงตี
อ่าค่ะ
อ่าพอเราอยู่ในระดับนี้นะครับ ด้วยตัวของเสาแล้วอ่ะมันจะคือจะต่ำอยู่แล้วจะเหมาะสำหรับน้องนั่งให้เราให้เราตั้งลงดินไว้ก่อนเลย
กรณีที่เราปักกับดินมันจะอยู่ถูกไหมคะ มันจะมันจะอยู่กับพื้นมากกว่า
อ่าใช่ปักกับดินแล้วมันจะอยู่ อ่าทีนี้ครับขั้นตอนต่อไปต้องอาศัยนิดนึงก็คือเราบิดซ้ายเพื่อจะให้มันคลาย อันนี้สามารถคลายล็อกได้นะครับ เอ่อบิดซ้ายคลายอ่า คลายแล้วครับมาใส่รูจะมีรูใส่ตรงนี้ อ่ามีรูใส่ตรงนี้ครับ ให้เราให้พี่ใส่ลงไปปุ๊บอ่าเสียบลงไปแล้วนะครับ โอ้ย ให้เราให้เราอ่ะจับ อ่าดันพร้อมกับดันออกแรงดันนิดนึงเพื่อให้มันตึง อ่า ตึงแล้วเราก็บิดอ่าบิดเข้านี่เป็นการล็อกนะครับด้านนี้เหมือนกันครับด้านนี้ก็เหมือนกัน ด้านนี้ก็เหมือนกัน อ่า บิดมา โอเคบิดมา ใส่รูอ่า ใส่รูนะครับยังไม่ตึงอ่ะดันปึ๊บอ่าบิดขวาตึงอ่าโอเคแบบนี้ง่ายๆแล้วก็พี่ก็สามารถเลือกปรับระดับเสาว่าพี่อยู่ในพื้นที่แบบไหน ที่สามารถปรับเสาให้มัน balance ได้ โอเค จะตั้งเอาแบบนี้ก่อนเพื่อแบบจะให้แบบมันง่ายถ้าเวลาเราปรับสูงเลยอ่ะเราจะต้องมายืนอะไร แล้วต่อไปครับก็จะเป็นตีนตุ๊กแก อันนี้ก็เพื่อแบบตึงไว้เพื่อแบบไม่ให้ผ้า ตีกับลม โอเค ตีนตุ๊กแกครับจะมีฝั่งละห้าจุดนะครับก็คือรวมจากฝั่งนู้นก็จะเป็นสิบจุดพอดี ครับต่อไปเป็นชุดไฟ อันนี้ก็จะเป็น หัวต่อบุหรี่นะครับจุดบุหรี่แล้วก็นี่จะเป็น dimmer นะครับตัวแถมมากับชุดไฟ แอล อี ดี ใน Awning โอเคผมจะมาบอกวิธีใช้นะครับ นี่ครับก่อนอื่นก็เอาขอบเกียร์บุหรี่นะครับไปเสียบในช่องของรถนะครับ สามารถใส่ได้ แต่ว่าจะต้องออนสวิตช์รถไว้หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นการอ่าเปิดกระแสไฟ แค่กดเฉยๆโอเค อันนี้เรากดกระแสไฟแล้วนะครับ แล้วเราก็ต่อกับ dimmer ที่เป็นอ่าควบคุมไฟ อ่าโอเคมาแล้ว อ่า พอเราเสียบปุ๊บเราก็เสียบเข้ากับอ่าตัวไฟ แอล อี ดี เลยนะครับ นี่ครับ dimmer สามารถอ่าปรับแสงสว่างตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ
อืม
อ่า ผ่อนได้เพิ่มสว่างได้
อืม
อ่า
โอเคค่ะ
ก็คือตอนนี้เป็นโอเคนะครับ ทีนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการใส่ห้องใต้ Awning นี้ก็อยากจะบอกก่อนนะว่าเราจะต้องถอดตัวไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ออกก่อน เพราะว่าเราจะต้องใส่ห้องใต้ Awning เข้าไปในสล็อตของไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ นะครับ ก็วิธีถอดออกก็ไม่ยากครับ กดขอสวิตช์ไฟก่อน
อ่าฮะ
อ่าโอเคครับ ขอถอดออกมาก่อน ก็เนี่ยครับมันก็จะเป็นสล็อตตรงที่ผมบอกนะครับ ก็คือเนี่ยเราสามารถถอดไฟ แอล อี ดี ออกด้านนี้ได้เลย อ่าเราดึงออก
อืม
อ่า นี่ครับ
โห
อ่าโอเคนี่ครับ
อ่าฮะ
เราถอดออกแล้วเราถอดเก็บไว้ก่อน อยู่ในถุงนะครับก็จะมี tarp อ่าอยู่ในถุงก็จะมี tarp กับ ตัวห้อง ตัวนี้จะเป็น tarp ที่แถมที่อยู่ในถุง
ขวาดได้ไหม
อ่าคือในขณะนี้เราผูกผิดอยู่ เราต้องเอาด้านที่มีสีด้านส้มนะครับ
อ๋อ
อยู่ด้านบนก็คือจะเป็นด้านในของตัว มาตัว ห้องใต้ Awning มันจะมีหนึ่ง ต้องหาด้านที่เป็นตะเข็บมันก่อน ด้านนี้ นะครับ ด้านที่เป็นตะเข็บสีขาว เราจะได้ใส่ในรางมันเลย ไม่ยาก ใส่นี้นะครับ
ค่ะ รางมันสูง
ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ยึดระหว่าง Awning กับ tarp ใต้กับ Awning กับห้องใต้ Awning เราก็ใส่
ใส่เหมือนกัน
ตรงส่วนที่เป็นซิปของด้านนี้
อ่ะ
ก็จะมีสล็อตให้ใส่ พอเสร็จนะครับนี่เราจะเห็นตัวซิปตรงนี้ อ่า โอเคครับ กดนิดนึงเพื่อให้มันง่าย นะครับแล้วก็ลูดมันให้ เพิ่มความสูง จุดที่ทับสีส้มนะครับมันก็จะมีซิปนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันอยู่บน Awning ก็จะมีตรงจุดสีส้มเหมือนกันให้จุดตรงกันโอเค จากนั้นก็ใส่ซิป อ่าแล้วหยิบของเข้าไปเลย แต่ว่าถ้าลมแรงก็เอาสมอดีกว่าถ้าแบบมั่นใจ พอเวลาเจอลมแรงปุ๊บเนี่ย tarp มันก็จะ กระพือขึ้นเพราะว่าเวลาเจอลมแรง
ตัวทับที่เขาจะมีสมอข้างในอยู่
เดี๋ยวแบบลืมของด้านในอย่างเงี้ยเราไม่ต้องเราไม่ต้องออกไปข้างนอกเพราะว่าตอนกลางคืนนะพี่งูเงี้ยวเพื่อเขี้ยวขอนี่อันตรายมากเป็นสิ่งที่แบบอ่าไม่อยากเจอ อ่าพี่ก็สามารถเปิดเพื่อจะเอาของ อ่ามีอยู่ทั้งหมดห้าช่อง หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ามีช่องเก็บของอยู่ข้างในด้วย
อ่ะ ค่ะ
เพียงเท่านี้เราก็พร้อมลุยแล้วค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องช่างเขามากๆเลยนะคะ ที่สาธิตแล้วก็อธิบายวิธีการอย่างละเอียด แล้วก็น้องต้าด้วยนะคะ ที่ดูแลเป็นอย่างดีเลย ยังไงถ้าเพื่อนๆสายแคมปิ้งสนใจที่จะติดตั้ง ก็สามารถเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สาขาศรีนครินทร์หรือจะไปที่ช็อปที่สาขาเมกะบางนาก็ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงปุ๋มจะแปะเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ